สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ในสุภาษิตบท26ข้อ23ถึง26นะครับผมให้หัวข้อว่าความเกลียดชังที่เคลือบด้วยความพูดอ่อนหวานเนี่ยนะครับริมฝีปากที่ราบลื่นกับใจที่ชั่วร้ายก็เหมือนน้ำยาเคลือบที่อาบบนภาชนะดิน บุคคลที่เกลียดผู้อื่นก็สอพลอด้วยลิ้นของตนความตอแหลอยู่ในใจ เมื่อเขาพูดอย่างกรุณาใจกรุณาอย่าเชื่อเขาเพราะมีสิ่งน่าเกลียดน่าชัง108ในใจของเขา ถึงแม้เขาจะปิดบังความเกลียดชังของเขาไว้ด้วยเล่ห์ความชั่วร้ายของเขาก็จะเผยในที่ประชุมพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้ให้ข้อคิดกับเรา3ประการนะครับก็คือ 1. มาจากจิตใจที่ชั่วร้ายในข้อ 23 บอกว่าริมฝีปากที่ราบรื่นกับใจที่ชั่วร้าย ในฉบับแคทอลิกใช้คำว่าใจชั่วร้ายนะฮะและปากประจบประแจงนะครับมันแสดงออกมาด้วยคำพูดที่อ่อนหวานประจบประแจงเหมือนน้ำยาเคลือบที่อาบบนภาชนะดินฉบับแคทอลิกบอกว่าเหมือนขี้เงินที่เคลือบบนภาชนะดินสมัยก่อนเวลาเขาทำภาชนะดินเขาจะมีน้ำยาเคลือบขณะเดียวกันก็เอาเศษเงินเนี่ยนะครับเอาเงินที่เป็นผงเนี่ยนะครับก็เคลือบลงไปด้วยมันทำให้ดูมีค่ามีราคาแต่จริงๆมันมีราคาน้อยมากครับแต่เมื่อมันเคลือบลงไปมันดูดี นะฮะ วันนี้เหมือนกันครับคำพูดประจบประแจงจากใจที่ชั่วร้ายมันดูดีครับ ในข้อ24บอกว่าสอพลอด้วยลิ้นกบเกลื่อนในฉบับ2011บอกว่ากบเกลื่อนด้วยวาจานะฮะใน TNCV บอกว่าพูดจาน่าฟัง เวลาที่เขาต้องการเคลือบสิ่งนี้เข้าไปเขาจะเคลือบด้วยวาจาประจบประแจงสอพลอนะครับแล้วพูดน่าฟังดังนั้นเองเนี่ยนะครับคนเราต้องระมัดระวังหน่อยนะครับนะฮะระมัดระวัง อย่าให้ใจของเรามีนิสัยแบบนี้เพราะมันเป็นความชั่วร้าย เราจะต้องไม่ เรียนรู้จากไม่พูดดีกว่าครับแม้เราจะเกิดความรู้สึกไม่ชอบแทนที่จะพูดหวานหวานอ่อนช้อยออกไปนะครับเราจะไม่ปากหวานก้นเปรี้ยวเราจะพูดความจริงด้วยความรักถ้ารู้สึกโกรธก็อย่าพูดดีกว่าแทนที่จะพูดหวานออกไปเพราะนั่นเป็นเรื่องของการประจบประแจงสอพลอซึ่งมันสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ซาอูลเองเคยทำแบบนี้กับดาวิดถึง2ครั้งด้วยกันตอนที่ซาอูลอยู่ในถ้ำ นะฮะและดาวิดไว้ชีวิตซาอูลก็บอกว่าเจ้าชอบธรรมยิ่งกว่าเราอีกครั้งหนึ่งเมื่อดาวิดเอาเหยือกน้ำของซาอูลไปนะครับ ดาวิดมีโอกาสจะประหารซาอูลแต่ไม่ยอมทำ ซาอูลก็ตรัสว่า ข้ากระทำผิดแล้วดาวิดบุตรของข้าเอ๋ยจงกลับไปเถิดเราจะไม่ทำร้ายเจ้าอีกต่อไป พอต่อมาก็ตามไล่ล่าดาวิดต่อนะครับดังนั้นเองมันใจที่ชั่วร้ายมากนะครับอันที่สอง ฟังได้ นะฮะฟังได้คำพูดเหล่านี้ฟังได้แต่อย่าวางใจในฉบับ 1971 แคทอลิกแล้วก็ 2011 แปลเหมือนกันครับว่าอย่าเชื่อเขา นะครับในฉบับ TNCV บอกว่าอย่าไปไว้ใจเขา บ่อยครั้งที่คำพูดของคนเหล่านี้นั้นดูเหมือนดีครับแต่อย่าไว้ใจเด็ดขาด ตอนที่ชาวยิวได้กลับมาจากบาบิโลนเพื่อจะมาสร้างพระวิหาร พวกศัตรูสันบัลลัตกับโทบียาบอกว่าขอสร้างด้วยคนได้ไหมแต่ เนหมีรู้ทันเนหมีไม่ยอมให้สร้างครับอันที่3ก็คือเวลาผ่านไปย่อมเปิดเผยเองครับ คนประเภทนี้เนี่ยนะครับ พอพูดด้วยความอ่อนหวานแต่วาจาของเขานั้นมาจากความเกลียดชังภายในพระคัมภีร์ในข้อ26บอกว่าความชั่วร้ายของเขาจะเผยออกในที่ประชุม ในฉบับแคทอลิกบอกว่าจะปรากฏแก่ทุกคนสักวันหนึ่งมันต้องออกมาดังนั้นเองนะครับ เราอย่าไปตอบโต้อะไรมากกับคนประเภทนี้สักวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะออกมาจากชีวิตของเขาคนอื่นก็จะรู้เองครับยิ่งเราตอบโต้เรายิ่งเสียดังนั้นเองปล่อยให้มันออกมาจากใจของเขาเองดีกว่าและสักวันหนึ่งเขาจะเห็นว่าตัวเขาเป็นยังไงและโลกจะเห็นอย่างนั้นนะครับสรุปวันนี้ก็คือความเกลียดชังที่เคลือบด้วยคำพูดอ่อนหวานมันมาจากใจที่ชั่วร้ายฟังได้แต่อย่าวางใจเวลาผ่านไปก็ต้องเปิดเผยเองครับขอพระเจ้าอวยพรครับ